Garmin Forerunner สามสิบห้า นะครับ เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้าน ร็อคลีไบค์ เรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมที่จุดยึด สายนาฬิกาฉีกขาดนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ อันนี้กำลังชาร์จไฟนะครับ ก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับนำไป จับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลารายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้สามารถกดได้ทุกปุ่มเหมือนเดิมนะครับ จะปิดไฟหน้าจอเปิดไฟหน้าจอก็ได้ตามปกตินะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์นี่นะฮะอัตราการเต้นหัวใจก็วัดได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหา ในการย้ายอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ มาที่ ตัวชุด ฝาหลังใหม่นี้นะครับนี่นะขึ้นสถานะการ เชื่อมต่อชาร์จนะครับ เต็มแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ